หกสิบเจ็ด สำนักงานบริหารทรัพย์สิน หาเจอหรือยัง แม่ทัพหยวนมีร่างวิญญาณที่เป็นพิเศษ ฉันต้องใช้เวลาหน่อย ยุ่งยากจริงๆเลย เหตุผลที่เขาจากไปนายไม่รู้จริงๆ หรือว่าแกล้งไม่รู้น่ะ เฮ้อ น่าจะไม่มีใคร ตามมาได้แล้วมั้ง เฮ้อ ทำไมถึงรู้สึกว่าถูกจ้องมองอยู่เลยล่ะ โอ๊ย ฉันลืมตาสวรรค์ของผอ.หยางไปได้ไงเนี่ย เขาคงไม่ได้เห็นฉันแล้วหรอกมั้ง อย่านะ บริหารทรัพย์สิน อ้า เป็นอะไรไป พลังตาสวรรค์ของฉันถูกแม่ทัพหยวนยิงใส่จนแตกกระจาย นายหาเขาเจอแล้ว ฉันแค่หาเจอพื้นที่ใกล้เคียง เขารู้ตัวเข้าซะก่อน หาแม่ทัพหยวนเจอหรือยังคะ ขอโทษค่ะผอ.หลิง เอ่อ อี้เฟยอยากจะเข้ามามาก ฉันขวางไว้ไม่ได้เลย เอาละเอาละ ไม่ต้องรีบร้อนหรอก เรากำลังหา ขอร้องล่ะ ช่วยตามหาเขาให้เจอเร็วๆหน่อยเถอะ ข้างนอกมีคนที่เจตนาไม่ดีกับเขาเยอะขนาดนั้นเลยนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิด ฮ่าฮ่า ส่งฉันไปที่นั่น ไม่มีตำแหน่งที่แน่นอน นายจะหาเขาเจอได้ยังไง ปล่อยให้เขาไปเถอะ งั้นฉันไปด้วย ไม่ได้ นายจะสะดุดตาเกินไป ถ้าไปด้วยก็ทำให้แม่ทัพหยวนรู้ตำแหน่งได้ง่าย ตอนนี้เหล่าจิ๋วอยู่ในร่างคนธรรมดาเหมาะสมกับงานนี้มากกว่า ปาหญิง อะไรนะ รู้แล้วรู้แล้ว ปาหญิงกำลังสอบถามเรื่องของแม่ทัพหยวน จงหมิงก็ไปตามหาด้วย ทำไมเขาถึงแพร่ไปเร็วแบบนี้ล่ะ งั้นเราก็ต้องเร่งมือหน่อย เขาสะดุดตากว่าฉันอีกนะ ผู้ชายคนนี้นั่งยองๆอยู่ในลิฟต์นานมากแล้วนะ ไม่ยอมขึ้นแถมไม่ยอมลงอีก โรคจิตแน่ๆเลย ในลิฟต์สัญญาณมือถือไม่ดี น่าจะปิดกั้นความสามารถของดวงตาสวรรค์ได้นิดหน่อยแล้วนะ ด้านข้างแม่ก้อนนั้นเหมือนมีนกอยู่ตัวหนึ่งเลยไม่ใช่หรือเปล่าน่ะ รีบอัพลงวีแชทโมเมนต์เร็ว ว้าว แม่หลาดสีในตำนาน ผอ.จง เขาคงไม่ได้มาหาฉันเหมือนกันหรอกมั้ง มีคนรีบดูตรงนั้นเร็ว อ้า ความสีดำแปลกๆอะไรน่ะ รีบหนีเร็ว อะไรอีกล่ะเนี่ย ทำไมวิญญาณไม่กระจัดกระจายไปอีก เอ๊ะ บอสจิว ตามฉันมา คุณไม่มีพลังเวทหาผมเจอได้ยังไง ฉันขอให้เพื่อนในโลกมนุษย์ช่วยฉันตรวจดูกล้องวงจรปิดให้ เพื่อนในโลกมนุษย์ บอสจิวเกลียดมนุษย์ไม่ใช่เหรอ มีเพื่อนในโลกมนุษย์ด้วยเหรอเนี่ย เออ ไม่ต้องให้คุณเปลืองแรงแล้วดีกว่า มิตรภาพของเราจะคงอยู่นิรันดร์ ความรักของเราจะไม่เปลี่ยนแปลง นายอยากจะพูดอะไร ผม ผมไม่อยากทำให้ทุกคนต้องตกอยู่ในอันตรายเพราะผม ทั้งคุณทั้งผอ.จง แล้วก็ผอ.หลินด้วย เฮ้อ นายก็เลยอยากช่วยคนทั้งโลก ครับ แม่ทัพหยวนอะไร ลิขิตสวรรค์อะไร ก็แค่สิ่งที่ผูกมัดตัวเอง เป็นพันธนาการผูกมัดคนอื่นด้วย คุณโกรธผมอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ เพราะผูกมัดกับผมหลายชาติไม่ใช่เหรอ ผมก็ไม่อยากเป็นแบบนี้เหมือนกัน ทางที่ดีที่สุดก็ให้วิญญาณผมแตกสลายไปเพื่อยกเลิกสัญญาหยวนซี่ คุณจะได้เป็นอิสระสักที ฮะ อย่าให้ฉันได้ยินคำพูดแบบนี้เป็นครั้งที่สามอีกนะ ครั้งที่สาม ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วเหรอ?